ถามก่อนว่าลิเวอร์พูลเป็นอะไรทำไมต้องเหลือให้สิบคนแล้วเขาถึงจะเล่นได้ดี
ผมว่ามันไม่ได้เป็นเพราะอะไรผมว่ามันก็ แต่ว่าคล็อปแต่ว่าคล็อปเขากระตุ้นดีไง
อ๋อเหรอแล้วทำไมต้องแบบให้คนอื่นนำก่อนแล้ว
อ่าแสดงว่า
ตัวเองก็พลิกได้ตลอดเลยนะ
never say die เออแต่เรื่องนี้ผมว่าเป็นเป็นจุดเด่นของคล็อปนะที่ ถ้าใครเล่นไม่ดีผมมั่นใจอ่ะนัดนั้นอ่ะโจโกเมสมันต้องโดนแบบตบกระโหลกแน่ๆใช่ไหมที่มันโดนไปก่อนอ่ะแต่ว่าแต่นี่คือ
เออ
แมนยูนัดล่าสุดเนี่ยที่แพ้สามหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ตามนะ
อ้าวเขาเข้าแมนยูแล้วพี่อาร์
เข้ามาเลยพี่
ผมวิเคราะห์เลยนะ แพ้ชนะมันอีกเรื่องหนึ่งแต่ผมรู้สึกว่าถ้ายุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันอ่ะมันไม่มีอารมณ์แบบนี้แบบเล่นแบบซังกะตายอะไรอย่างเงี้ย
พี่ดูใช่ไหมว่าพี่ดูใช่ไหม
อ่า ใช่
พี่เป็นกองเชียร์ให้ผมอีกหนึ่งอีกหนึ่งแรงเมื่อวันเสาร์ใช่ไหม
เฮ้ย ผมเป็น แล้วบางคนก็คือเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เชียร์จริงเปล่า อ๋อเออ
คือมันปกติโดนหนึ่งเม็ดอ่ะสมัยก่อนตอนเฟอร์กี้เล่นจำได้ป่ะ
ยังไงก็กลับมาได้ยังไงก็กลับมา
โอ้ย
โดนหนึ่งเม็ดเนี่ย
ได้
สบาย
นักเตะที่รู้แล้วว่า
อืม
ถ้าไม่บดเดี๋ยวพักครึ่ง
อืม อืม
โดนโดนโดนปารองเท้าแน่นอนถูกไหม
อืมอืม
แต่ตอนนี้คือเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันไม่เห็นการวิ่งไม่เห็นแบบใช่ไหมไอ้ไอ้เจ้าฮันนิบาลผมชอบนะ
ปล่อยให้ไหล
ผมวิ่งออกมาครับ
ลง
เนี่ย
คุณนาย
มาแล้วได้เลย
คือ ผมเห็นรู้สึกว่าเก่งไม่เก่งนะผมต้องรอการพัฒนาแต่ผมรู้สึกว่ามันมีสปิริตอ่ะที่แบบ
มันวิ่งมัน
เออ
เออ
วิ่ง
เอ
มันวิ่งอ่ะมันลุยอ่ะ
เฮ้ยเขาดูจริงนะเนี่ย
อ
คือมัน work rate มันเยอะคือเฮ้ยผมรู้สึกว่าอันนี้ผมผมเป็นคนชื่นชมเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมาก
เออ
นะครับแล้วผมเชื่อว่าเนี่ยเขาเป็นโค้ชที่มีแบบ มีทั้งบารมีมีทั้งมีทั้ง
ใช่
อืม
แผนการเล่นที่ดีเออ
แฟนหงยังรักอ่ะใช่ไหมแฟนหงยังชอบอ่ะ
อืมอืม
เนี่ยตอนนั้นผมถามถามว่าผมชอบโค้ชคนไหนผมบอกว่าคือเอาเงี้ยคือผมก็มักจะบอกว่า
ได้คนนี้เลย
เดลกิชเก่งมากใช่ไหมแต่ผมเป็นคนที่ยอมรับว่าเดลกิชเก่งแต่ต้องยอมรับเฟอร์กี้เก่งกว่า
เออ
ถูกป่ะ
ส่วนพวกผมนะพี่ถามพวกผมนะผมอยากขอเจอเจอกันคอป
เออใช่ป่ะ
เจอคอป
แล้วนี่นี่ผมผมผมฝากบอกบอกแฟนผมนิดนึงด้วยนะ
อะไร เอาเอา
บอกว่าบอกว่าอะไรบอกว่าอะไร
ที่บอกพอทีมเล่นไม่ดีนิดหน่อยบอกจะไล่ครอปจะไล่ครอป
อ๋อ
ผมถามว่ามึงไล่ครอปแล้วมึงจะเอาใคร
ไล่เลยไล่แล้วเอามาให้
ใช่ป่ะ
ไล่พี่ไล่เสร็จแล้วพี่เอามาให้ผม
คุณไล่ครอป ถ้าเกิดว่าคุณหัวร้อนเนี่ยเล่นไม่ดีหนึ่งนัดเอาออกมันออกเลยผมถามว่ามึงบุญแค่ไหนเนี่ยมึงได้เจอกันครอปเออ
ที่ได้คนนี้เออ
ผมขออนุญาตฝากถึงแรดฟอร์ดนิดนึงนะแรดฟอร์ดนิดนึงนะเออพี่แรดฟอร์ดครับพี่เวลาพี่เลี้ยงไปพี่เล่นปีกซ้าย พี่อยากตอนแรกเขาให้พี่เล่นตรงกองหน้าตัวกลางแต่พี่อยากเล่นปีกซ้ายเขาให้พี่ปีกซ้ายพี่ช่วยหันไปมองลาสมุทฮอยลุนด้วยครับผมฝากแค่นี้ครับ
เขารอไม่ใช่ว่าตอนนี้เขาอันนี้นะฮิตไอ้มีมจอยสติ๊กอะที่บอกเป็นแต่เปลี่ยนปุ่มสี่เหลี่ยมอะคือแรดฟอร์ดไม่จ่ายให้ใครเลย
เออ เออ
อ๋อแต่ว่านัดนัดนัดที่แล้วนี่มันเล่นกันสองคนนะ
เออ ใครพี่
ไอ้บรูโน่แฟร์นันกับกับไอ้แรดฟอร์ด
ใครพี่ แรดฟอร์ด
แล้วทำไมเราต้องช่วยกูคือถ้าเกิดเล่นกันแบบฟุตซอลกันเพื่อนนี่คือตบกระโหลกแล้วมึงจะขี้เลี้ยงไปไหนวะ
พี่ว่าช่วยตบกระโหลกแรดฟอร์ดทีพี่
เออมึงจะขี้เลี้ยงไปไหนวะกูไม่ดูเพื่อนเลยอ่ะ
วันวันวันนี้วันวันนี้เราสู่หงเขาเราสู่หงเขาขอบคุณ
เออ
ยอมพี่ขอบคุณแฟนผม
มาก สำหรับแฟนหงขอบคุณมากจริงๆ top four
ผมรู้สึกนัดหน้าผมไม่ค่อยปลอดภัย
เดี๋ยวนัดหน้าผมไปดูพี่เต็มเกมเลย
นะฮะ
ผมไปดูพี่เต็มเกม
เราเจอบาเยิร์นเราจะไปถล่มให้เยิน
ขอบคุณมากครับ
ไอ้นี่
คุณวิโรจน์
คุณอย่าออกตัวแรง